สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตรถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น สามสิบเก้า แรงม้า ให้ชมกันนะคะ คันนี้หลุดจองมาค่ะ รถใบดันผานพวน ใช้เงินดาวน์แค่ เก้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะคะ
เรื่องคลิปสตาร์ทติดง่าย
สวยถูกใจใครไหมคะสำหรับ สามสิบเก้า แรงมือสองคันนี้ ถ้าใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของรีบโทรมานะคะ ที่ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดสามสอง ศูนย์ห้าเก้าเก้า ยันม่าพรีเมียมกำแพงเพชรค่ะ